อยากเอาออกจอดกักไว้นี่ก็
บ่าวนนท์เราซื้อตั๋วแล้วแต่ไม่ได้ เอ่อแม่สมหมายครับได้ลิงก์ไปแม่ได้ลิงก์ไป เฮ็ดเสร็จเลยแม่นบ่
เออจอดกักไว้ก็กักไว้เฮือนหรอก
เออดีมาก
เส้นนึงจะไปจอดในป่าเอารถขึ้นมา
ป้าดเวทีคือแคบทีแคบมากเลยครับ น่ะฮอดแล้วแม่ เห็นแม่เวียกอ่ะ จอดนี่แล้ว ผู้ใดเป็นเจ้าภาพเครื่องดื่มหลายแท้ ฮะ สรุปว่า สวัสดีแม่จันทนาครับแสงทองฟินแลนด์ครับ ขอให้ได้ทองครับบ่อนนใจมันเล็ก บ่อนนบ่ได้จับครับแม่ทองบ่ได้จับของรางวัลน้ำมู บ่อนนบ่มีเงิน ปีนี้ก็เลยเว้นให้ผู้อื่นสักก่อนหาคอยบ่ฮอดแล้ว สู้ไปยังมา ไล่สดให้แล้ว เอามาให้กูตี ไว้ ถ้าพี่น้องยังเมืองบรรยากาศ
สวัสดีคนดูทั้ง สี่ร้อยสิบสี่ ท่านนะครับ
ไปแรงจับ ถ้ากันที่นะ
บ้านใดอยู่พ่อรถมันนั่นจอดมันจอดบ่มีวางสื่อแม่เพิ่นจอดรถตัดที่อย่างบุญ
ได้ โอ้ยของพ่อ
เพิ่นล้มว่า พาชมบรรยากาศนะครับ โอ้อันนี้ไปไว้ ขนมมากินนม พาไปเบิ่งบรรยากาศเอ่อ พี่น้องปูสาดเต็มเดินแล้วครับปูสาดเต็มตั้งแต่ บ่ทันได้ตั้งเวทีอยู่ครับ นี่ครับบรรยากาศ พี่น้องมาปูสาดตั้งแต่ยังไม่ตั้งเวทีนะครับ เมืองแน่พี่น้อง ปูสาดเต็มหรอ เวทีว่าได้ตั้งแล้วเลย คักบ่ ปูสาดเต็มแล้วครับพี่น้อง ปูสาดเต็มไปแล้ว ปูสาดเต็มเบิดแล้ว
โอ้ย
นี่ครับไปที่ แล้ว สาดเต็มแล้ว ไล่สดให้เบิ่งน้ำ หนาวบ่จ้าบ่าวนนท์บ่หนาวไหมครับฮ้อน ฮ้อนคักฮ้อนบักคัก มึงแดดแดดคักแดดแน่ จะพาไปหาบ่าวนนท์นะครับ บ่าวนนท์กำลัง กำลังสิเอาของลง
เขา หว่านพืชต้องหวังผลเขาที่เอาจับเอาของหัวหน้า
อื
เด้อ บ่ได้จะหวังล่ะเนาะ
ม เอ้ยแม่นครับ
ใช้บอลลูนเด็ก
นี่ครับทางทีมงานคอนวอยเพิ่นก็กำลังเร่งมือครับ